สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่อู่สีของ CAT CAR ครับ ตอนนี้มีรถที่เตรียมเข้าทำสีมาอยู่ 2 คันครับ คันนี้เป็นแท็กซี่ปลดป้าย toyota ALTIS ปี 2011 เครื่อง 3ZZ 1,600 ซีซี เกียร์ธรรมดา หน้าหลังใส่สเกิร์ตครับ คันนี้ลงสีจริงครบแล้วเหลือลงแลกเกอร์ครับ ราคาขายอยู่ที่ 89,000 ครับ คันนี้แท็กซี่ปลดป้ายโตโยต้าอัลติสปี 2011 เครื่องดูโอครับ เป็นเกียร์ออโต้ครับคันนี้ ถอดเบาะเตรียมจะทำใหม่นะครับ คันนี้เตรียมจะทำสีบรอนซ์อยู่ครับ ไฟหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ ข้างหน้าข้างหลังเตรียมใส่สเกิร์ตครับ นี่สภาพเครื่องเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้ล้างครับ ราคาขายคันนี้อยู่ที่ 119,000 ครับ ติดตามดูรถที่ทำสีเสร็จได้ที่ช่อง CAT CAR นะครับ สนใจคันไหนติดต่อสอบถามคุณสถาพรครับ ติดต่อเบอร์ 0928630644 ครับ ดูรถได้ที่บางบัวทองนนทบุรีครับ สวัสดีครับ